อ่ะสวัสดีครับนักเรียนชั้นป .ห้า นะครับ สัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำลายบัวหงายไปแล้วนะครับ สัปดาห์นี้เป็นการพัฒนาเพิ่มเติมจากคราวที่แล้วนะครับ ที่เป็นลายบัวหงายแบบ ดอกกลีบเดียว อันนี้จะมาเป็นแบบเป็นเป็นเป็นแผงเลยนะครับ เป็นแผงกลีบเยอะๆเลยนะครับ จะเป็นลายบัวหงายแบบจำนวนมากนะครับทำให้ อันนี้จะเป็นการทำลายบัวหงายที่ใช้ในการหุ้มมุมตาม ใต้พระอุโบสถในวัดนะครับ นักเรียนอ่าเรามาดูขั้นตอนการทำกันก่อนนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ขีดเส้นเลยที่สำคัญในการขีดเส้น โดยการใช้ไม้บรรทัดนะครับ ไม้บรรทัดเท่านั้นนะครับ ไม่ใช้มือเหมือนครูเก่านะ ให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัดนะครับ ขีดเส้นยาวออกมาก่อนเลย โดยใช้ขนาดแค่ ความยาวแค่ยี่สิบนะครับยี่สิบเซนติเมตรนะอันนักเรียนดู ขนาดเนี่ยความยาวยี่สิบเซนติเมตรนะ เห็นไหมลูกอ่า ยี่สิบเซนติเมตรนะแค่นี้นะที่มือครูเก่าจิ้มไว้นะลูกนะยี่สิบเซนติเมตรปุ๊บนี่คือความยาวแบบนี้นะ ส่วนไปคือความกว้าง ความกว้างนะครับ เอาแค่สิบพออ่าดู แค่สิบนะ แค่นี้นะ แค่สิบเซนนะครับ เสร็จแล้ว เมื่อได้กรอบนี้มาปุ๊บเรียบร้อย ให้นักเรียนแบ่งช่องนะครับ แบ่งช่องทีละช่องเลย ยี่สิบเซนแบ่งเป็นช่อง ขนาดเล็กได้ทั้งหมดสี่ช่อง สี่ช่องก็คือช่องแนวนอนนะครับ เอาแนวนอนก่อนนะ ได้สี่ช่อง ช่องละห้าเซนนี่นี่นะครับ ช่องละห้าเซนนี่เห็นไหมนี่นะ ช่องละห้าเซนนะ คือช่องด้านล่างนี้ ช่องละห้าเซนอ่า ได้ช่องที่หนึ่งปึ๊บ ช่องที่สองปึ๊บ ช่องที่สามปึ๊บ แล้วเรียนก็จะได้ทั้งหมดห้าเรียนได้หมดสี่ช่อง ช่องละห้าเซน เมื่อเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนก็มาข้างบนต่อ อันนี้คือความกว้าง ความกว้างคือตรงนี้ครับนักเรียนความกว้างอ่าความกว้างนี่คือความกว้าง ความกว้างเอาแค่สิบเซนพอเห็นไหมลูกนี่นะสิบเซนนะ เอาให้เป๊ะๆเลยนะอ่าสิบเซนตรงนี้นะครับ นี่คือความกว้างสิบเซน อ่านี่แล้วก็เมื่อได้ความกว้างสิบเซนแล้ว ให้นักเรียนมาแบ่งครึ่งตรงนี้ นี่นี่แบ่งครึ่งตรงนี้นะ ปึ๊บปึ๊บแบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง โดยการแบ่งครึ่งครึ่งหนึ่งของสิบคือเท่าไหร่ครับ ห้า คือห้าครับนักเรียนดูห้าเซนแค่นี้นะลูกนะ เห็นไหมเป๊ะๆเลยนะห้าเซนนะแค่นี้นะ คือช่องตรงนี้แบ่งเลยห้าเซนห้าเซนอ่าแล้วเลยก็ขีดเส้นแบ่งครึ่งปื๊ดไปเลยยาวๆนี่ก็ห้าเซนห้าเซน เมื่อเรียนขีดเส้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะได้ลักษณะของ แผงหรือแผงมันจะลักษณะจะเป็นแบบนี้เลยเป๊ะๆนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนักเรียนจำลายของบัวหงายที่เราเช่นได้ไหมได้ไหม อย่างแรกเราก็ขีดเส้นตรงมาก่อนเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่าลักษณะคล้ายฟันปลาอ่าเมื่อได้แล้วนะ แบบนี้แต่คราวนี้เราจะมีการเพิ่มเติมลงอีกนะครับโดยใช้เส้นตรงเหมือนเดิม แบบเดียวกันเลยแต่จะได้จากมุมชนกับจุดนี้อ่ะดู ชนกับ มุมอีกมุมหนึ่งของสามเหลี่ยมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแล้วก็แปดอ่า นี่เห็นไหม เมื่อได้ลักษณะแล้วปุ๊บนี่คือลักษณะพื้นฐานของการวาดลายไทยเป็นลายบัวนะครับเราต้องขึ้นโครงก่อนเมื่อเสร็จปุ๊บ นักเรียนก็ใส่เส้นโค้งเหมือนที่ทำในสัปดาห์ที่แล้วเลยในทีละรูปนะ นี่หนึ่ง สอง สามเห็นไหมเอาใหม่หนึ่ง สอง สามนี่อ่า หนึ่ง สอง สามอ่า เอาใหม่หนึ่ง สอง สามอ่าเห็นไหม เมื่อลักษณะนี้ปุ๊บเหมือนเดิมใส่สามเหลี่ยมตรงกลาง หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ ใส่สามเหลี่ยมตรงกลางปุ๊บเรียบร้อย แล้วเรียนก็ใส่เส้นเหมือนเดิมเลยเหมือนกับการทำครั้งแรกเลยหนึ่ง อ่านี่นะครับดูนะครับสอง สาม อ่าแบบนี้นะครับ อ่าส่วนที่เราวาดเพิ่มเติมวันนี้ใช้เทคนิคเดียวกันเลย อ่านึก เราใส่เส้นหยักลงไปแบบนี้ดูตามตัวอย่างนะลูก นี่เห็นไหม อืม อืมแบบนี้นะครับ อ่าแบบนี้ แล้วก็ใส่สามเหลี่ยมลงไปด้วยตรงกลางเหมือนเดิม แบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็ใส่รอยหยักลงไปด้วย อืมแบบนี้นะครับเห็นไหม อ่ะลักษณะเป็นแบบนี้ ก่อนที่ภาพจะเสร็จสมบูรณ์ครับเหมือนกับขั้นตอนที่สามเลยให้นักเรียนใช้ยางลบนะครับลบเส้นที่เป็นเส้นเอาท์ไลน์ออกปึ๊บ หนึ่งอ่ะลบแบบที่ครูลบเลยนะ ชึบเห็นไหมเห็นเปล่าดูดีๆจะได้ไปในทิศทางเดียวกันนะลูก อ่าค่อยๆลบ นะครับ อ่าชึบ อ่าลบเส้นเอาท์ไลน์ออกให้หมดเลย เห็นป่ะหนูลบแบบนี้นะลูกนะ อ่าเป็นอันเรียบร้อย เมื่อเสร็จแล้วนะครับให้นักเรียนระบายสีให้สวยงามนะครับ ตกแต่งระบายสีให้สวยงามแล้วก็มาส่งในสัปดาห์ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ